Step ต่อไปคือเรื่องของ warehouse logistics แล้วครับ พวกเนี้ยครับเราก็ต้องสต็อกวัตถุดิบ มีที่เก็บ มีเรื่องระบบ warehouse นะครับ แล้วก็ logistics ในการส่งไปที่หน้าสาขา สิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมคือเรื่องระบบ audit หลังจากแฟรนไชส์เปิดไปแล้วนะครับ ต้องมีระบบ audit เข้าไป ว่าโหทำธุรกิจเป็นยังไงบ้าง เข้าไป blind test บ้าง เข้าไปประจำปีบ้าง ให้ ranking คะแนนครับ ต้องบอกว่าของพวกนี้นะครับใส่เป็นสกอร์ให้หมดเก็บ record ห้า ปีพอหมดสัญญาแล้ว จริง ๆ เขาต้องจ่ายค่า franchise fee ถูกต้องไหมครับ อีกรอบหนึ่งเพราะมันครบสัญญาแล้ว แต่ถ้าเราเอาสิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ audit เรื่องการซื้อวัตถุดิบมาพันผูกในเรื่องของสัญญาเนี่ยมันจะบังคับใช้ได้ในระยะเวลา ห้า ปี ถ้าคุณอยู่ในสกอร์ที่ทำธุรกิจได้ดี ปีที่ หก ต่อฟรีครับอะไรแบบนี้มันจะต้องเอาพวกเรื่องผลประโยชน์มาพันผูกกันให้หมด อันนี้แหละครับ นี่คือ key factor ที่ผมสร้างขึ้นมาในระยะเวลาเนี่ยครับประมาณ สอง ปีกว่า สาม ปีเนี่ยแล้วผมเป็นเจ้าเดียวในประเทศที่ผมทำได้ แล้วร้านที่ผมขายไปอยู่รอดนะครับ นี่คือ key to success ที่ทำไม สาม ปีมันถึงขึ้นร้อยล้านได้เร็วครับพี่ เพราะผมไล่ทำเป็นหลักการรู้ลำดับก่อนหลังครับพี่ แล้วก็แต่ละอันมัน support หน้าร้านจริงๆครับพี่